แล้วมึงรายการอะไรแล้วมึงรายการอะไร
ไปไหนกู อ๋อ ก็อยู่กับผมนะเกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟของชื่ออะไรนะ
เกมเมอร์ทีวี เซิร์ฟ แล้วเซิร์ฟเขาชื่ออะไร อ่ะเดี๋ยวไปดูให้นะเดี๋ยวไปดูให้เอ๊ะเดี๋ยวถามแอดดีกว่าขึ้นไป
เดี๋ยวถามให้ดู
talk แอดปะไป talk แอดกัน
เออ ไป
ไป
อ๋อ ไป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 
ข้าตอนเที่ยงนู่น
แอดครับ
ตึงแอดครับ
ครับผม
ชื่อเซิร์ฟอะไรครับ
สวัสดีครับ
ครับผม MC-SPECIAL ครับ
MC Special ใช่ป่ะ
วันนี้ก็จะพาทัวร์เซิร์ฟกันนะครับ
ใช่ใช่
ทัวร์เซิร์ฟไปทัวร์เซิร์ฟไป
ไป
warp เลยเอาประตูไหนดี
ลงทอกแป๊บ อ๋ออ๋อมันลงมาอีกอ๋อตามใจ โอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
โซน
อ๋อ
ปืนพื้นฐานนะครับก็มีบอกกระสุนพร้อม
นี่ก็
ตอนนั้น
แล้วทำไมไม่ลงมาห้องล่างวะ
หากระสุน M16 ไม่ได้ทำไมไม่ดูว่ามันมีกระสุนอะไร
เออ เอ้ย
เออนี่
ลงมาห้องตำรวจเนี่ย
โง่มาตั้งนาน แต่
อ่า
พร้อมดวด
มัน วันนี้จะมาทัวร์เซิร์ฟนะครับ <laughs> อันนี้ก็ถ้าไม่รู้ว่ามันใช้กระสุนอะไรก็มาดูตรงนี้กันได้นะ
ใช่
เนี่ย
ซึ่งตอนแรกก็โง่นะมีกระสุนบอกตรงนี้อยู่
เออ
ยืนโง่ตั้งนานเว้ยเฮ้ยกระสุน M16 กระสุนอะไรวะ
เออนี่ปืนใหม่มาแรงนะ <laughs> นี่เป็นของตำรวจนะผมดูแล้วเป็นของตำรวจ
ปืนใหม่มาแรงก็น่าจะแรง
มันจะมีดอกด้วย
ของตำรวจ
สุ่มนะ
มีดอก
เออ แล้วก็นี่เป็นถังขยะเลขของกันเออเลขของกัน
ส่วนดอกแต่ถ้าไม่ได้ก็คือ ถังขยะเลยก็ของแลกของส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไว้เป็นถังขยะเอาไว้ทิ้งของที่ไม่ใช้
มัน เออ
นะครับ
<laughs> และนี่ก็คือข้อหนึ่งก
กด
ดเซิร์ฟ ข้อหนึ่งห้าม
<coughs> ห้ามพูดคำหยาบนะครับ
สอง
ข้อที่สอง
ให้ความเคารพ
ให้ความเคารพแอดมินหรือสตาฟนะครับ
แอดมินหรือ staff โอเค แล้วจะพูดฟ้องมันทำไม
ข้อที่สาม ห้ามเล่นโปรแกรมโกงต่างๆนะครับหรือพวกโปรอะไรห้ามโปรง่ายๆใช่
<laughs> แม้นแบนถาวร <laughs> ใครบอกแบนบอกแอดมิน
ใครพบเห็นบอกเลย
ชั้นบนอยู่ไหนเอาเนี่ย
ไปขึ้นชั้นบน
นี่ก็คือการสร้างทีมหรือการเข้าร่วมทีม
นี่ก็เป็นโซนแบบ ใช่ แล้วก็มีคำสั่งทีม
นี่ดูดิ
พวกอะไรทีมจอยคราฟไป
อ่านเอาเองนะขี้เกียจอ่านให้
ใช่
เดี๋ยวให้ IP ไว้ด้านล่างนะ
<laughs>
ทุกคนอะ
IP เอาไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้อง shop shop
ชอบ โอ้ shop มีมากเลย
ก็คือ shop
เดี๋ยว รอเขาอัปเดตนะครับ
ในเว็บมา shop ในเว็บ
เออ ในนี้อาจจะมีอัปเดต
อันนี้ก็เป็นโซน talk แอดมินนะ เดี๋ยวก็ มีอัปเดต shop เนี่ย
Talk Admin เนี่ยผมก็อยู่ใน Talk Admin เนี่ยตอนเนี้ย เออ นี่คือการสร้างทีม
ทูเตอร์
เนี่ย ตอนนี้พวกเราก็อยู่ทีมกันเนี่ย
แอดมินไลน์
บีมจุด นั่นไงที่โพลิสอ่ะ
นี่ครับผบ.ตำรวจนะครับ
นี่คือเอสนี่
คุณเตอคุงซาซาเตอร์หรือเตออะไร
เตอร์เตอร์ เตอร์ เตอร์ เอสชื่อเตอร์
เตอเตออ่ะเตอคุณเตอ
เออ
แอดเตอร์
เออ นี่วิธีการออกทีม เออ แล้วเวลาสร้างเสร็จนะ เวลาเชิญเพื่อนนะ ต้องออกเข้าใหม่นะ คนที่รับอ่ะ
ใช่ มันถึงจะเข้าได้คนที่รับถึงจะเข้าใหม่
รับแล้วออกเข้าใหม่ อ๋อ
อะไรวะ
เอ้า เฮ้ย เอส เอ้า เอสอยู่ด้วย
แอดอยู่แอดอยู่
อ๋อ
แอดได้ยินแอดก็เข้ามาใน talk ด้วยแหละ
เออฉันบนดีกว่าไป
อันนี้ก็ขึ้นไปชั้นบนไปตลาดไปตลาด
เออ
นี่ก็โซนตลาดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโซนขายยา ยามองยามายาไอ้เฮ้ยไม่ใช่ละ ยาแข็งแกร่ง ยาแข็งแกร่ง
คุณนะให้หาขวดจากที่ไหนอะแอด
นะครับ หาขวดไล่สปอนตามหีบอะ
ขวดนะเอ้ยมันมีเหรอ
น่าจะมีมั้ง
ขวดต้อง
ขวด
กินยาที่เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ใช่แล้วก็ไปแลก
โอ้
หรือบางคนก็เก็บจาก
อ๋อนี่ไง
ที่มันตกมา
เนี่ย พวก500 บาทเนี่ย ขวดละ500
ใช่
แล้วก็เป็นโซน
ชุด
ขายเกาะขายปืนนะ
ตอนเข้าเริ่มใหม่จะได้ของฟรีนะ
ชุดเพิ่มเลือด แล้วก็นี่ก็เป็นโซนปืนนะครับ มีอะไร AW P30 MP5 M16 M4 อะไรอ่านไม่ออก
M4
12
โอ้โหอะไรเนี่ยลูกซอง
ตอนนี้ก็เป็นโซนกระสุนนะครับ กระสุนเยอะ
นะ
แล้ว NPC ทำอะไรวะ
สามารถไปดูได้นะว่าปืน
ไม่มีอะไร
ใช้ลูกกระสุนอันไหนก็มาซื้อด้านบนเนี่ย
นะครับ
นะครับ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะซื้อผิดกันนะครับ ซื้อผิดเปลืองตังเปล่า <laughs> ซื้อผิดแบบ ตอนแรกก็งง M16 มันกระสุนอะไร ลงไปข้างล่าง
ลงด้านล่าง
รู้เลย เอ้ย
เออเออเออ
วาร์ปเลยไหม ไปโซนวาร์ปหน่อยไหม
เออไป วับไหนอยดี
เอา วาร์ป เอาที่หนึ่งเลยกัน วาร์ปหนึ่งเลย
ไป
ปึ๊บ นี่ แล้วก็จะมีหีบ พวกหีบก็มีสิทธิ์
โอ้โห
drop พวกปืนนะครับ
อ่า
แต่ถ้าใครโชคไม่ดีก็ไม่ได้ปืนนะ ไป ทางนี้ดีกว่า
เอ็ดไปแล้ว
ไปแล้ว
เออนี่เรามาง่ายนะทิ้งเพื่อนไว้นะตอนนี้เอ้ยใครน่ะ
เอ้ย อ้าว
เอ้าไปไหนละ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนน่ะ
เอ้า เออใครอยู่ด้านบนแล้วนายอยู่ไหน ฮะ
อยู่นี่ไงเฮ้ย
พร้อม
ไปหาคนด้านบนกันเถอะ
เนี่ยเราไปหาเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไปไหม ยิงไหม ยิงไหม
เนี่ยจะยิงเลยเอ้าไม่มีทางลงอ่ะ
จั ดสักรายการ มันอยู่ในตึกครับพี่น้อง
เอ้ยไม่มีทางลงบนตึกอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ต่อชุดแป๊บชุดเพลงอ่ะ ของตำรวจเท่านั้น ก็โปรโมชั่นนะครับตอนนี้50ตูนี่เองครับในราคาตำรวจ
โอเค แต่ครับพี่น้อง ก็ขอความร่วมมือนะครับ คนที่ผมโดนผมฆ่าไปนะครับ <laughs> ใครก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้ก็
ใครเฮ้ย
มันเป็นการป้องกันตัว
เอาโหแตก
มันเป็นการป้องกันตัวนะครับ
เออเออ
พี่น้อง <laughs> มันเป็นการป้องกันตัว
เอาของเลยคิวเลยไป สามารถทับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คำสั่งก็ทับ
เฮ้ยอ๋อ นาฬิกา
คำสั่งก็ทับทีมนะครับทับทีม
ใช
มันจะมีหน้าหนึ่งหน้าสองก็ทับทีมสองก็เป็นหน้าสองหรือว่าคำสั่ง
่
เวรูอะไรเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัยด้วย นะครับ
เป็นหนึ่งกระเป๋าทีมอะไรนะกระเป๋าทีมอ่ะ
เนี่ยมันเป็นกระเป๋าทีมนะครับเวรูทับ F2 ดิ F2 อ่ะ โอเค
F2 มันถ่ายรูปหรือเปล่าวะ
เอ้า ทีมสองอ่ะ ทีมสองอ่ะ ทีมสอง ทับทีมสองนะเว้ย อันนี้อะไร เอ้า ก็ไปดูที่ป้ายดิครับ
นี่นะครับ
จะถามให้ทำไมฮะ <laughs>
เลย
คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือพอมาฟาร์มกันอยู่ได้
กระเป๋าทีมก็ทีมครับ
คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูในหน้าเว็บนะครับ
เก็บเลย
ตอนนี้
นี่ได้ลูกซองมาด้วยนี่ฆ่าคนตาย
เว็บ เฮ้ย ขอเว็บหน่อยดิ <laughs> เฮ้ย ส่งเว็บมาทางการีน่าหน่อย
เว็บอะไรอ่ะ
เว็บเนี่ย
อ๋อเว็บ
เว็บอยู่ไหนวะ
นี่มีอยู่เดี๋ยวส่งให้ MC Special
Special เร็ว7 นาทีแล้วเว้ย เหลืออีก3 นาทีเลย
นี่อยู่ในอันนี้เลยกด
เอ้ย
Enter แล้วก็คลิกเลย Enter คลิกเลย
Enter คลิกอะไรวะ
Enter อ่ะ Enter แล้วก็คลิกที่ลิงก์ไม่คลิกไม่ได้นี่หว่าอ่ะเดี๋ยวส่งให้ในทอล์กแล้วกัน
เอามาตังกาลีน่าเร็วๆเอาไปใส่แป๊บ
เอาในทอล์กไงในทอล์กไง ก็เข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ฮะ ตอนนี้ใครที่จะเติมนะครับ ก็ เดี๋ยวกดที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ
ใช่
นี่ คือผมสมัคร
แต่ว่า
นี่ต้องเป็นไอดีจริงเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็คือแบบ
ไออีเมลจริงอ่ะ
ถ้าใครจะซื้อปืนบาเลตนะครับก็ฝันไปเถอะครับ
เออเก้าเก้ามัน
ไป หาแลกจากโค้ดดีกว่าครับ
คือโค้ดเขาจะมีแจกที่กิจกรรมต่างๆที่แอดจัด
ดูราคา ใช่
อันนี้คือเข้าสู่ระบบแล้วก็กดที่เติมเงินนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อจากโค้ดล้วนๆอ่ะส่วนใหญ่นะครับ
คือ เดี๋ยวผมจะเข้าอีเมลให้ดูนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับ
Police
รอแป๊บหนึ่ง 1 นาทีเองไม่นาน อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ใครที่จะเติมก็กดที่เติมเงินนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ
กดใส่รหัสบัตร รอสักแป๊บหนึ่ง อ๋อ แล้วก็มันจะได้เงินมา แล้วไปซื้อยอชต์ เวลาจะซื้อรถก็กด buy เนี่ย แล้วก็มันจะมีให้ใส่ชื่อตัวละครเนี่ย ต้องใส่ถูกเท่านั้นนะครับ แม้มันจะไม่เข้า
ใช
นี่โค้ดคูป่องไม่ต้องใส่นะ ไม่ต้องใส่นะครับ กดเลือกตรงนี้ สเปค แล้วก็กดซื้อทันที โอเค ได้แล้ว ดูกันดีกว่ามีอะไรมากันมั่ง โอเค บาลี 9ก็คือ นี่โค้ด
ตึ๊บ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 
ตึ๊บ โอเคนะ ไป ข้ามไหมครับ จบคลิปดีกว่าไป อ่าฮะ โอ้โห ไม่ได้ฆ่าคนเลย
จบคลิป ไม่ได้เอ้ยเขาฆ่าอยู่ฆ่าได้สองคนเลยแบบตุ้มตุ้ม
ปืนลั่นปืนไม่ลั่นอ่ะ
ยิงนะไม่ตายถ้าตายในดรอปเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ปืนลั่นนะครับ ปืนมันลั่นต้องเข้าใจ
จบคลิปเลยไหม อ๋อลูกกระสุนไม่มี
แล้วก็ ฝากติดตามนะครับ
ก็ขอ
แล้วก็ เข้ามาเล่นกันเยอะๆเซิร์ฟนี้คนมันก็น้อยๆอยู่
ครับ ครับ
แอด
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
2คน นะครับ แล้วก็
ฝากกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะฮะ
ไลค์กันนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ
เออ
นี่อย่าลืมอ่านกฎด้วย
มีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ
เดี๋ยวโดนแบนไม่รู้ตัว คอมเมนต์ฝากกดไลค์
ลาก่อย